ฝานำมาใส่ในซองพลาสติกใสที่กรอกข้อมูลในใบส่งตรวจครบถ้วนแล้ว และปิดซองโดยดึงแผ่นใสสีขาวที่ติดตรงสีฟ้าออก และปิดผนึกให้แน่น นำกลับมาใส่กล่องพัสดุ EMS ที่มาพร้อมนี้ กรอกชื่อที่อยู่ของคุณ และรหัสไปรษณีย์ให้ครบถ้วนลงบนกล่อง แกะถุงสกอตเทปและเชือกที่ให้มา ติดสกอตเทป3มุม แล้วผูกเชือกให้เรียบร้อย นำส่งไปรษณีย์ใกล้บ้านคุณโดยไม่มีค่าใช้จ่าย
ครับก็สื่อได้ดีนะครับนะนึกภาพออกใช่ไหมครับคือจริงๆ
ภาพชัดเจนค่ะ
ครับไม่ต้องเชิญสาธิตท่านะครับ <laughs> ตามรูปนะครับ ก็คือยกขาขึ้นมาข้างหนึ่งจริงๆบางคนบอกว่ายืนไม่ค่อยสะดวกเนี่ยจริงๆจะใช้วิธีแบบกึ่งนั่งกึ่งนอนก็ได้ครับกับโซฟาครับ
ค่ะ
ไม่อยากยกขา <laughs> ก็ยกขึ้นมาทำท่าคล้ายๆกับที่คุณหมอตรวจภายในก็ได้กึ่งนั่งกึ่งนอนนะหมอน
ให้สามีทำให้ได้ไหมคะ
ก็ได้ครับถ้าแบบถนัดนะครับ <laughs> ทำได้นะครับ
ค่ะ บังเอิญหมอคือแบบสามีอยากเป็นหมอสูอะไรอย่างเงี้ยชั่วคราว
ใช่ครับทีนี้อย่างนี้ที่เล่าให้ฟังว่า <laughs>
ค่ะ
รุ่นนี้เนี่ยคือจริงๆมีการพัฒนามาหลายรุ่นแล้วนะ รุ่นดั้งเดิมเนี่ยก็จะมีตั้งแต่เป็นแปรงเหมือนกับนึกภาพออกแปรงล้างขวดนมอ่ะนะ
อืม
ก็คงนึกออกนะครับว่าคงสยองเล็กน้อยคือจะบาดๆนะอย่างเงี้ยแล้วก็เอาไปป้ายศพก็ได้นะหรือบางรุ่นเนี่ยก็เป็นแท่งซึ่งอาจจะขนาดใหญ่กว่านี้นะครับบางคนเห็นแท่งขึ้นมาก็อาจจะยี้เล็กน้อยนะครับนะแล้วก็บางทีบางผู้หญิงเนี่ยเข้าใจเลยเวลาเข้าไปเนี่ยถ้า ของรุ่นนี้เนี่ยเขาจะมีตัวกาดว่าเข้าไปลึกได้ประมาณแค่4เซนเท่านั้น นะบางคนเพลินนะฮะถ้าเป็นรุ่นเก่าเนี่ย เข้าไปลึกไม่รู้เป็น10เซนหรือเปล่าไม่ทราบนะอันนี้ก็เลยกลัวว่าเอ๊ะลึกเท่าไหร่เราก็ไม่รู้นะครับอันนี้ก็เลยตรงนี้เขาเป็นเหมือนกับว่าเขาได้มีการวิจัยเนี่ยได้จะได้คำตอบมาว่าประดิษฐกรรมลักษณะอย่างเงี้ยกำลังเหมาะนะมีการว่าเข้าไปได้ไม่เกิน4เซนพอดันแปรงขึ้นไปปุ๊บแปรงโผล่เข้าไปอีก 3.5 เซนซึ่งผู้หญิงโดยปกติช่องคลอดจะอยู่ประมาณสัก 9-10 เซน นะบอกลบคูณหารปุ๊บเวลาที่เราดันที่ว่าดันแปรงขึ้นไปตรงนี้นะครับซึ่งแปรงที่แรกยังหุบอยู่ในปลอกใช่ไหมครับเมื่อดันแปรงเข้าไปปุ๊บเนี่ยแปรงจะพอดีกับตรงปากมดลูกแล้วพอหมุน3คลิกนะฮะ3คลิกพอไม่ต้องเพลินเช่นกัน <laughs> บางคนหมุนเพลินนะครับ3คลิกพอนะครับ3รอบแล้วก็จะได้ จากการวิจัยเราบอกว่าจะได้เซลล์หรือได้สารคัดหลั่งคือน้ำที่อยู่ในช่องคลอดเนี่ยเพียงพอในการตรวจนะครับ
ค่ะดังนั้น ถ้าถามอย่างนี้ค่ะว่าในส่วนของที่ให้แพทย์เก็บด้วยอุปกรณ์มาตรฐาน กับตัวเนี้ยเก็บด้วยตัวเองที่บ้าน ผลต่างไหมคะ
ครับอันนี้เป็น สิ่งซึ่งคุณผู้หญิงถามก่อนบางทีทำไปบอกว่าทำเองไม่อายก็จริงแต่ว่าดูแล้วได้ผลหรือเปล่าอันนี้เช่นกันเราก็ยืนยันว่ามีการวิจัยออกมาแล้วนะครับว่าทั้งในต่างประเทศซึ่งทำกันมา 2-3 ปีแล้วนะฮะยืนยันว่าการทำด้วยตัวเองเทียบกับคุณหมอทำเนี่ย ผลไม่แตกต่างกันเลย
อืม
นะฮะงั้นตรงนี้เป็นจุดสำคัญที่ว่าทำแล้วก็ต้องมั่นใจไม่ใช่ว่าทำแล้วเอ๊ะเชื่อถือผลได้แค่ไหนไม่ใช่
ค่ะ
นี่ผลยืนยันว่าไม่ต่างกันครับนะรวมถึงล่าสุดก็คือผลวิจัยของที่จุฬาเพิ่งเสร็จอาทิตย์ก่อนเองนะครับก็ยืนยันว่านะฮะตรงนี้เนี่ยการ
ค่ะ
ผลที่ออกมาเนี่ยคือไม่ต่างกันนะครับ
ค่ะดังนั้นถ้าเกิดผลการตรวจ จะบอกอะไรบ้างคะแล้วก็จะมีข้อแนะนำกับผู้หญิงเรายังไงบ้างคะ
ครับอย่างที่เรียนนะครับว่าการตรวจถ้ามองดูให้ดีนะฮะก็คือการตรวจเช็คมะเร็งปากมดลูกเนี่ยจริงๆหลักๆมี2วิธีนะวิธีที่ไปตรวจกับคุณหมอโดยวิธีมาตรฐานคือตรวจเซลล์ นะครับตรวจเซลล์ที่เรียกว่าแป๊บสเมียร์นะครับกับวิธีที่2คือตรวจหาเชื้อไวรัสโดยตรงนะฮะการตรวจหาเชื้อไวรัสโดยตรงก็คือ สาเหตุของโรคจริงๆใช่ไหมฮะนี่การตรวจเซลล์เนี่ย แน่นอนคือเราก็ใช้กันมาแล้วก็จริงๆก็ยังมีประโยชน์มากนะครับแต่ข้อเสียก็คือว่ามันมีโอกาสผิดพลาดอยู่พอสมควรคือพูดง่ายๆผลซึ่งสมมติเป็นแล้วก็ปรากฏว่าไปทำแป๊บสเมียร์เนี่ย ซึ่งตรงนี้เนี่ยอาจจะมีความผิดพลาดได้ประมาณโดยเฉลี่ยประมาณ1ใน 3นะ1 ใน3คือถูกต้อง2ใน3 แต่คำว่า1ใน3เนี่ยท่านที่ตรวจแป๊บสเมียร์ก็ไม่ต้องกังวลมากคือโดยทั่วไปคุณหมอก็แนะนำให้ตรวจปีละครั้งงั้นปีนี้สมมติบังเอิญหลุดปีหน้าก็ไม่ควรจะหลุดแบบไปเรื่อยๆนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่การตรวจเชื้อไวรัสเนี่ยมันจะมีความแม่นยำคือถ้ามีโรคจริงเนี่ยเชื้อไวรัสเนี่ยอันนี้ต้องบอกว่าโอกาสที่จะผิดพลาดเนี่ยน้อยมากไม่ถึง
อืม
1% นะครับ
ค่ะ ทีนี้เรียนถามคุณหมอวีรวุฒิค่ะถ้าเราตรวจด้วยตัวเองแล้วให้ผลบวกออกมานะคะก็คือหรือมีความเสี่ยงเนี่ยต้องไปพบผู้เชี่ยวชาญที่ไหนแล้วก็มีขั้นตอนยังไงบ้างคะแล้วก็ที่ต่างจังหวัดมีเครือข่ายยังไงบ้างคะ
คือ ถ้าผลเป็นบวกเนี่ยนะครับก็คือ คำว่าบวกนี่คือ <coughs> พบมีเชื้อไวรัส HPV ก็ สามารถไปพบทุกโรงพยาบาลนะครับที่ มี แพทย์ทางมะเร็งนรีเวชนะครับ ไปพบอาจารย์ทั้งสองท่านได้นะครับมาที่สถาบันมะเร็งแห่งชาติก็ได้นะครับไปที่โรงพยาบาลมะเร็ง ซึ่งมี7แห่งนะครับทั่วประเทศก็ได้นะครับ หรือว่าโรงเรียนแพทย์นะครับโรงพยาบาลของโรงเรียนแพทย์จุฬารามาศิริราชพวกนี้ มีแพทย์เฉพาะทางทางด้านมะเร็งนรีเวชหมดนะครับหรือ โรงพยาบาลเอกชนในขนาดใหญ่ก็จะมีนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะต้องมาตรวจเพิ่มเติมนะครับต้องมาส่องกล้องดูบริเวณปากมดลูกสินะครับว่าเป็นยังไงมาเก็บเซลล์ดูนะครับว่าตรงบริเวณ ปากมดลูกมีความผิดปกติอะไรบ้างนะครับเพื่อจะตรวจต่อไปอีกขั้นหนึ่งนะครับอันนี้ก็ไม่ใช่ว่าตรวจเจอผลบวกแล้ว
ค่ะ
ไม่ทำอะไรต่อนะครับ
ค่ะชีวิตจบแล้วไม่ได้แล้วไม่ยังนะคะยังสามารถดูแลได้อยู่
ครับ ต้องไปต่ออย่างที่อาจารย์
ค่ะนะคะทีนี้เรียนถามคุณหมอวิสิตค่ะว่าการตรวจมะเร็งปากมดลูกด้วยตัวเองเนี่ยมีการใช้แล้วก็เป็นที่ยอมรับทั้งจากต่างประเทศเป็นยังไงบ้างแล้วสำหรับแนวโน้มคิดว่าในประเทศไทยจะเป็นยังไงบ้างคะ
สำหรับในต่างประเทศที่กำลัง ได้รับการยอมรับนะครับ ชัดเจนก็คือส่วนใหญ่จะตอนนี้อยู่แพร่หลายอยู่ในประเทศทางยุโรปเช่นประเทศเนเธอร์แลนด์นะฮะอิตาลีก็เริ่มยอมรับนะฮะแล้วก็ ในเม็กซิโกนี่ก็ มีการสนับสนุนให้ใช้ ผมเพิ่งไปประชุมที่ประเทศจีนมานะครับซึ่งก็พบว่าคือประเทศจีนเป็นประเทศที่ใหญ่มากเพราะฉะนั้นในบางหมู่บ้านบางตำบลเนี่ยการสาธารณสุขก็เข้าไม่ถึงเหมือนบ้านเราแย่กว่าบ้านเราอีก เขาก็ยัง สนับสนุนว่าถ้าไปโรงพยาบาลตรวจไม่ได้เนี่ยอย่างน้อย เก็บ เองอย่างเงี้ยใช้วิธีเนี้ยนะฮะคือ iCheck Self Test เนี่ยนะฮะก็คือก็ เขาก็ยอมรับได้นะฮะ ผมเชื่อว่าอันนี้เป็นทางเลือกหนึ่งที่พวกเราอาจจะ เอามาขบคิดแล้วก็นำมาใช้นะฮะในกรณีที่อย่างที่บอกนะฮะถ้าเรายังไม่สะดวก ที่จะไปโรงพยาบาลนะครับ